สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาแนะนำในการ ตั้งค่าแชร์ฮอตสปอตมือถือนะครับ เพื่อเอาไว้ใช้ แชร์ให้กับโน้ตบุ๊กครับ เพื่อเอาไว้ใช้ทำงานอยู่ที่บ้านนะครับสำหรับคนที่ไม่มีอินเทอร์เน็ตบ้านนะครับ เราใช้มือถือแทนนะครับ แชร์ฮอตสปอตนะครับผม ในเครื่องของมือถือ Android นะครับก็มาดูกันนะครับว่าวิธีการตั้งค่าอย่างไรนะครับตอนนี้ ก็ปัดด้านบนลงมานะครับ ครับปัดลงมาครับ แล้วก็จะมีคำว่า hotspot นะครับ จิ้มลงตรงนี้นะครับผม พอจิ้มลงไปมันก็จะเป็นสีฟ้าเข้มนะครับ ถ้าเป็นสีเทาก็คือปิดนะครับ ถ้าสำหรับคนที่ไม่มีเมนูนี้นะครับ ให้เราไปดูที่การตั้งค่านะครับ จะเห็นด้านบนนะครับ เป็นรูปเฟืองนะครับ กดเข้าไปหนึ่งทีครับ แล้วก็มาดูที่การตั้งค่าเชื่อมต่อครับ Wi-Fi Bluetooth โหมดการบินนี่นะครับ กดไปหนึ่งทีครับ เสร็จแล้วเราก็เลื่อนลงมาหาคำว่า Hotspot มือถือและการแชร์อินเทอร์เน็ตนะครับ เราก็กดลงไปครับ เสร็จแล้วนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ ตอนนี้ผมเปิดทิ้งไว้อยู่นะครับ ถ้าจะปิดก็เลื่อนมาทางซ้ายนะครับ ถ้าจะเปิดก็ไปทางขวานะครับ เลื่อนไปทางขวา ก็เปิดนะครับ ถ้าสมมติเราจะตั้งค่าชื่อและ password ใหม่นะครับ ให้เราทำการกดคลิกไปที่ Hotspot มือถือนะครับ คลิกไปทีนึงนะครับ ในส่วนข้างล่างนะครับ จะเห็นนะครับชื่อเครือข่ายนะครับ แล้วก็รหัสผ่านนะครับ ชื่อเครือข่ายเราสามารถเปลี่ยนชื่อได้นะครับ password ก็เปลี่ยนได้นะครับ และช่องสัญญาณ ตรงนี้ก็เปลี่ยนได้นะครับ จะต้องการเป็น 2G หรือ 5G นะครับ มันจะมี Wi-Fi ระบบ 5G ขึ้นมาใหม่นะครับ แต่ก่อนมันใช้ได้แค่ 2G นะครับ ตอนนี้ก็ปรับเป็น 5G ได้แล้วครับ เพิ่มความเร็วและความแรงนะครับ ถ้าเราจะเปลี่ยนก็มากดตรงกำหนดค่านะครับ ในชื่อตรงนี้นะครับเราก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ เราจะเปลี่ยนชื่ออะไรก็ได้ ชื่อเล่นชื่อจริง ชื่อเล่นชื่อภาษาอังกฤษ ชื่ออะไรก็ได้ ชื่อสุนัข ชื่อหมาที่เราชอบ ชื่อ อะไรแล้วแต่นะครับ ต่างๆนานานะครับ การใส่ password ก็มีรหัสที่มีตัวอักษรอย่างน้อย 8 ตัวนะครับ ใส่อะไรก็ได้นะครับ ภาษาอังกฤษ ภาษาตัวเลขนะครับ หรือใส่เบอร์โทรก็ได้ครับ แล้วแต่เรานะครับ ถ้าเบอร์โทรบางคนก็จะเดาง่ายหน่อยนะครับ เราก็ใส่เป็นอย่างอื่นก็ได้ อย่างนี้ผมก็ทดลองใส่ ABC 1 2 3 4 5 6 นะครับ แล้วก็กดบันทึกนะครับ แค่นี้ ก็ลองปิดแล้วก็ลองเปิดใหม่นะครับ รีเซ็ตใหม่อีกรอบ แค่นี้เราก็สามารถใช้เน็ตมือถือได้แล้วนะครับ ที่เหลือเราก็จะไปลองการใช้ที่โน้ตบุ๊กนะครับ ว่ามีการตั้งค่าอย่างไรนะครับสำหรับ ตัวรับนะครับ เพื่อการใช้งานนะครับ หลังจากที่เราตั้งฮอตสปอตแล้วนะครับ เราก็มาที่โน้ตบุ๊กนะครับ หรือคอมพิวเตอร์เรานะครับ ก็มาหาชื่อ Wi-Fi ที่เราตั้งไว้นะครับ นี่นะครับผมตั้งไว้คำว่า test Wi-Fi นะครับ ผมลองตั้งไว้ แล้วก็ใส่ password ABC13456 นะครับ ที่ผมลองตั้งไว้มือถือนะครับ แล้วกด connect ครับ นี่ครับ กด connect ได้แล้วนะครับ จากนั้นเราก็เปิดเบราว์เซอร์ของ Google ขึ้นมานะครับ ก็ลองเข้าอินเทอร์เน็ตนะครับ ว่าเข้าได้หรือไม่นะครับ ถ้าเข้าได้มันก็จะใช้งานได้ตามปกติครับ ลองเข้า Google แล้วลองเข้าดูนะครับ อยากเข้าเว็บอะไรก็ลองดูนะครับผม เดี๋ยวลองจะเข้า YouTube นะครับ ลอง test YouTube โอเคขึ้นมาได้ อันนี้คือตั้งค่าสำเร็จนะครับ ก็คือแชร์ฮอตสปอต จากเครื่องมือถือระบบ Android นะครับ ให้ใช้งาน Work from Home นะครับสำหรับคนที่ไม่มีอินเทอร์เน็ตบ้านนะครับ หวังว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปนะครับ